ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวกล่องสุ่ม Baby Three วี สี่ นะคะ นี่เป็นรุ่นพิเศษนะคะ
พิเศษยังไงอ่ะ
เพราะว่าเขานะคะไปก๊อปตัวผลไม้ตัวหนึ่งมา เราจำจำรุ่นไม่ได้ละ ชื่ออะไรจำไม่ได้
อ่า อ่า
ทีนี้เขาไปคัดลอกมาแล้วเหมือนเขาโดนฟ้องร้องมั้ง
อ่า
แล้วทีนี้เขาก็เลยเลิกผลิต
อ่า
เนี่ย
แล้ว
เลยได้มาหนึ่งกล่อง
เราลองนั่นก่อน
ราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท
เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทซื้อที่ไหนอ่ะ
ซื้อที่
เซ็นทรัลเวสเกต
เวสเซ็นทรัลเวสเกตชั้นจี
ชั้น G
เดินลงมาใช่ไหมออกมาจากลิฟต์ชั้นสามอ่ะ
ลืมลืมขอชื่อร้านไว้นะ อ่าไม่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้าค่อยไปใหม่
อืม ก็คือ ก็คือพอเราจะออกมาจากลิฟต์อะค่ะ ให้เราหมุนไปทางขวาแล้วเดินตรงไปเรื่อยๆจะมีร้านอยู่ค่ะ แต่ถ้าแต่ถ้าจะไม่ผิดว่าถ้าวันที่เจ็ดเขาจะย้ายใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้
ไม่แน่ใจใช่ค่ะ
เออเอออ่าไม่เป็นไร
แต่ที่รู้ๆคืออยากได้ตัวทุเรียน อยากได้ทุเรียนนี่ทุเรียน
อยู่นิ่งๆเดี๋ยวอยู่นิ่งๆเอามือออก นิ่งๆอ่า
นี่ มาลองแกะกัน <laughs> ปกติไม่เคยแกะแบบเนี้ย ฉีกไปเลยนะ อ่า แต่จะไม่ดูการ์ดนะ ไม่ดูการ์ด
ไม่ดูการ์ดอ่ะไม่ดูการ์ด
อ่ะไม่ดูการ์ด ไม่ดูการ์ด ไม่เห็นการ์ดเลย ไม่เห็นการ์ด ไม่เห็นการ์ด เออลุ้นน่ะ นี่หน้าซองจะเป็นแบบนี้นะคะ มาลองแกะกัน
พลิกด้านพลิกด้านหลังให้ดูด้วย
เอาไปด้านหลังอะไร
อ่าโอเคโอเคเอาเลย
ลองแกะดูนะ ซื้อไปอ่ะ แกะใหม่ เออ เฮ้ย เห็นเป็นสีเขียวๆอ่ะ ไม่เอานะ กิวี่ทำไมน้องตัวเล็กจังเลย
น่ะหันหน้ามาดู
น้องตัวเล็กมากเลย จิ้มหลิมมาก
ตาขยับได้เหรอ
ใช่ตาขยับได้
อ่าตาขยับอ๋อโอเคโอเค
มาดูการ์ดกัน
มีอะไรบ้าง ในซองมีอะไรบ้างอ่ะ
มีการ์ดไม่การ์ดด้วย
อ่ามีการ์ดด้วย
ไม่อยากได้ตัวกีวีเลยอ่ะ
อ่ามีอะไรบ้างนะมีมีตัวแล้วมีแค่นี้เหรอ
นี่ด้วย
มีอะไร
ใส่ให้
สายห้อยแล้วมีอะไรอีก
มีแค่นี้
มีแค่นี้เหรอ
อืม
อ๋อ
อืม เราได้เป็นน้องคนนี้นะคะ เอ้ยไม่ใช่สิน้องคนนี้ คนนี้คนนี้เลย
อืมอืมอืม
นี่เห็นไหมเหมือนกันเลย น่ารักมากเลยน้องน้องหล่น
โอเค
น้องจิ้มลิ้มมากเลยอ่ะตัวเล็กมากเลยอ่ะ
ใครอยากให้เปิดใหม่ใครอยากให้เปิดอีก
ใครอยากให้เปิดอีกอ่ะถ้าใจถึง
กดไลค์ กดไลค์
หนึ่งหมื่นไลค์หนึ่งหมื่นใจ ซื้อกล่องใหม่
โอ้โห
ซื้ออีกกล่องหนึ่งอ่ะ
โอเคโอเค